เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้หน่อยเพราะเดี๋ยว ช่วงหน้าเผื่อคุณผู้ชมเข้ามาแล้วผมไม่มีเวลาเล่า ก็คือเรื่องที่เขา มาลุมมาตุ้มกันเนี่ยครับ ในนี้มีภาพใกล้หน่อยฮะให้ดูภาพใกล้หน่อย เป็นสีขาวดำฮะ <laughs> ภาพใกล้เป็นสีขาวดำ โดนกันนะเนี่ยนั่นเลือดอาบนะฮะไม่ได้ นี่ตัวจริงนะฮะไม่ใช่ผู้แสดงแทนนะครับไม่ได้ใช้สลิง นะครับไม่ได้ เป็น stand-in แต่อย่างใดนะครับ ชกจริงตีจริงฟาดจริงนะครับงานนี้นะฮะยำกันจริงครับ ไม่ใช่ข่าวลือด้วยฮะไม่ใช่ข่าวปล่อย ซัดกันนัวจริงๆฮะ ก็คงจะทราบแล้วนะครับมูลเหตุคือมีคุณครูท่านหนึ่งไป ต่อว่าคุณดารุณีที่ห้างสรรพสินค้าเสร็จแล้วคุณดารุณี กิติบุญญาลัยเนี่ยก็มา แจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท ทางทนายของ ฝั่งพันธมิตรเขาก็มานะฮะแล้วก็มี ผู้สนับสนุนประมาณ200คนมาให้กำลังใจ นะครับ เมื่อมีผู้สนับสนุนมาก็มีผู้ไม่สนับสนุนมาฮะก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงจากปทุมมาประมาณ20คนพร้อมรถกระบะติดเครื่องขยายเสียง2คันมาจอดบริเวณฝั่งตรงข้าม ตอนแรกอยู่ฝั่งคนอยู่คนละฝั่งนะครับ แล้วอาจจะได้ยินกันนะฮะอาจจะผมว่าอยู่ไกลกันไงจริงๆแล้วถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย ตะโกนด่ากันเนี่ย มันจะได้ยินไพเราะไงฮะนี่พออยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมฮะ <laughs> ตะโกนด่ากันมันเลยหูมันเลยไม่ดีไงฮะเลยฟังผิดเขาอาจจะตะโกนชมไงว่าไงตัวเองมาชุมนุมเหรอจ๊ะอะไรประมาณนี้ใช่ใช่เรามาชุมนุม เรามาให้กำลังใจเหรอ ดีนะเราก็มาให้กำลังใจแล้วแต่เนี้ยถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยผมว่าเนี่ยก็จะไม่ตีกันเพราะว่าจะได้ยินคำเพราะๆอย่างนี้แต่บังเอิญไปอยู่ไกลกันนะครับ <laughs> พอมันอยู่ไกลกันใช่ไหม มันก็เลยได้ยินผิดไงผิดหูฮะ พอผิดหูก็เลย สอยกันเลยครับอย่างที่เห็นนะฮะ <laughs> นี่ ดูของ พลสทูเดย์บ้างมีรูปไหมฮะเนี่ย สอยกันนัวเลยนี่ครับนี่ อันนี้ฝั่งอะไรนี่ฝั่งเสื้อแดง นะฮะ นี่นะกองปราบเคยมีครับคุณผู้ชมฮะนี่กองปราบ ปราบไม่อยู่ครับกองปราบ เขาก็ไม่ถนัดนะเขาก็ถนัดปราบโจรไงแต่นี้เป็นพี่น้องคนไทยเป็นผู้ชุมนุมธรรมดากองปราบเขาบอกว่าโอ้โหเหลือบากกว่าแรงนะพี่น้องนะ ปราบไม่อยู่ นี่ฮะนี่เห็นไหมฮะ ปราบไม่อยู่ นะครับผู้ชุมนุมมา เขาก็บอกว่าพอมีปากเสียงกันนะครับคุณผู้ชมฮะเอ้ยไม่พอใจก็มีโห่ นะพอโห่กันไปโห่กันมาไม่ได้โห่แต่งงานโห่สามลาเลยนะฮะคือโห่กันนะ พอเห็นเสื้อคนละสีก็โห่กันแล้ว หลังจากนั้นก็มีของแข็งฮะ ประกอบด้วยก้อนหินก้อนอิฐไม้ขวดน้ำขว้างใส่กันไปมาครับ แล้วก็มีคนเสื้อแดงท่านโดนก้อนหินปาใส่หางคิ้วซ้ายแตกเลือดอาบ นะครับ แล้วก็มี กลุ่มผู้ชุมนุมของทางเสื้อเหลืองเหมือนกันนะฮะ ก็ได้รับบาดเจ็บถูกของแข็งตีที่ด้านหลังศีรษะมีเลือดออก หลังจากนั้นก็ทั้งสองกลุ่มก็ชี้หน้ากันทำนองท้าทายฮะ ในข่าวไม่ได้บอกฮะท้าทายยังไงเนี่ยคุณผู้ชมดูฮะอันนี้รถก็ซวยไปด้วยครับ รถก็งงนะฮะให้กูจอดอยู่เฉยๆ <laughs> กูเป็นรถกูผิดอะไรตีกูทำไมนะ <laughs> ฮะรถก็โดนไปด้วยครับเนี่ย แต่ในข่าวไม่ได้บอกนะฮะว่ารถชื่ออะไรนะครับบอกแค่ชื่อคนเฉยๆฮะ <laughs> หน้าประตูรั้วกองปราบเนี่ยตำรวจคอมมานโดก็ร้องขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มหยุดการยั่วยุกันไปมานะฮะแกเป็นตำรวจคอมมานโดนะคุณผู้ชมครับ แกก็คง จะขอร้องลำบากอ่ะ นี่ฮะนอนเจ็บหัวอยู่ครับคนนี้ฮะ นะบอกชีวิตเป็นคอมมานโดมาโดยตลอดนี่ฮะ ขอบคุณเจ้าของภาพเขาหน่อยครับเขาชื่ออะไรฮะเนี่ยคุณสุรพลพรหมสาขาณสกลนคร อยู่ในเหตุการณ์ ใช่ไหมยื้อกันไปยื้อกันมาไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนครับ นะฮะ เขาปะทะกันตอนแรก 8:30 นนะฮะไปซื้อหวยได้ แล้วก็ 10:30 นหลังจากนั้นเที่ยงครึ่งครับก็กลับมาตึงเครียดอีกฮะ แล้วก็โห่กันไปโห่กันมาครับ อาจจะ โห่ไม่เพาะหรือไงนะก็เลยไม่พอใจกันนะฮะประมาณนั้นฮะนี่ฮะคุณผู้ชมดูครับนี่ ในภาพนี้ก็มีเอาเท้าแตะกันนะฮะมีเท้าแตะกันนิดหน่อย นะครับนี่นะฮะอันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้ถีบนะฮะเขาแค่เอาเท้าแตะกัน <laughs> ส่วน ภาพต่อมาครับนี่ฮะนี่ ฮะ เอาคนนี้ไม่ใส่เสื้อแดงนอกคอกเลยฮะเอาปกติแดงอยู่ในคอกฮะเอาผมเพิ่งรู้ <laughs> นี่มีแดงนอกคอกแดงในคอกได้เลย นะครับนี้แดงเหลืองรูปนี้ชัดเจนฮะ ส่วนนี้ครับนี่อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย นี่ขี่มาไกลนะฮะรถ กระบะคันนี้ขี่มาจากลำลูกกาปทุมธานีโน่นมาพหลโยธินนะ น้ำมันแพงนะจ๊ะมาไกล ปะทะรอบสองครับเหลืองเจ็บสองฮะ วิ่งกูกันไปกูกันมานะครับ บาดเจ็บสองรายมีผู้สื่อข่าวสำนักนิวพัฒน์ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนฮะ เนี่ยตำรวจก็ ต้องแยกนะครับจับแยกตำรวจค้ากรรมการนะฮะ โหวันก่อนดูข่าวคุณผู้ชมครับเตะบอลไทยฮะ กรรมการให้ใบแดงไม่พอใจไล่เตะกรรมการ ดีนะไม่ไล่เตะตำรวจ <laughs> ผู้สื่อข่าวโดน แดงลุมยำอย่าด่าผมนะผมอ่านตามข่าวนะ แล้วมติชนเนี่ยนะ มติชนเขาชอบคนเสื้อแดงนะผมไม่เกี่ยวนะอย่างเดลินิวนี่เดี๋ยวผมอ่านเดลินิวมั่ง <laughs> เดลินิวเขา ฝั่งออกไปทางไม่ชอบรัฐบาลนะฮะ ไทยรัฐก็สลับกันสลับมาเดี๋ยวอ่านของผู้จัดการบ้าง <laughs> เขาว่ายังไง นี่นะนี่เขาบอกผู้เผยผู้สื่อข่าวโดนแดงลุมยำ นะฮะนี่มีชายคนหนึ่งในกลุ่มคนแดงปรีเข้ามาแล้วถามเป็นพวกเสื้อเหลืองใช่หรือไม่นายเผด็จโชคยังไม่ทันได้ตอบคำถามชายคนดังกล่าวตรงเข้าล็อกคอแล้วต่อยเข้าที่ศีรษะหนึ่งครั้ง จากนั้นกลุ่มคนเสื้อแดงหลายคนกูวิ่งข้ามฝั่งเพื่อเข้ามาตะลุมทำร้ายนายเผด็จโชคแต่โชคดีที่ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตะโกนบอกว่าเป็นผู้สื่อข่าว อ๋อทำให้ชายคนดังกล่าวปล่อยตัวพร้อมขอโทษก่อนวิ่งหลบหนีไปฮะ ต้องตะโกนให้ชัดนะครับสถานการณ์นี้นะฮะเป็นผู้สื่อข่าวต้องสื่อข่าวนะฮะไม่ เป็นผู้สื่อข่าวสื่อข่าวอย่างเงี้ยอะไรนะจะตีข่าวตีข่าวอ้าวเสร็จเลยผู้สื่อข่าวนะฮะ ต้องตะโกนดังๆคราวหลังต้องตะโกนดังๆเป็นผู้สื่อข่าว ไม่ใช่มาตีข่าวตีข่าว เขาก็เลยซัดกกหูเขาให้ ปะทะรอบ3นะครับเหลืองเจ็บอีก2ฮะ กลุ่มคนแดงรวมตัวอยู่หน้าโรงเรียนหอวังฮะข้ามถนนมาทำร้ายกลุ่มคนเสื้อเหลืองยืนอยู่หน้าฮอนด้าทำให้ชายเสื้อเหลืองอายุประมาณ 40-50 ศีรษะแตกเลือดกำเดาไหลไม่หยุดเป็นแผลถลอกตามร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส ผมอ่านตามมติชนนะฮะท่านใดอยู่ฝั่งไหนไม่พอใจไปด่ามติชน ผมชิ่งตลอด เขาเขียนอย่างนี้จริงๆ นะครับตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะฮะนำรถกระบะและรถตู้มารับกลุ่มเสื้อเหลืองไปจากพื้นที่โดยเร็วฮะ2 โมงกลุ่มคนเสื้อแดงก็แยกย้ายกันกลับ เนี่ยเรื่องก็มีด้วยประการฉะนี้แหละครับเดี๋ยวท่านก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันละกัน นี่ฮะดูฮะ นี่มาไกลนะเนี่ยมาจากสิงห์บุรีนะเนี่ย นะ จบกันไปครับเรื่องนี้ฮะจบเบรกเราพอดี แหมเขากลัวผมเหงามั้งกลัวผมไม่มีเรื่องคุย ก็เลยมีเรื่องนี้มาให้ผมได้คุยจนจบเบรก <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรากลับมา คุยน่าคงคุยเรื่องนี้กันละครับและอีกเรื่องหนึ่งคงเป็นคุยเรื่อง น่าจะเป็นฝนมั้งฮะฝนถล่มกรุงเทพครับเพราะว่าจะคุยเรื่องเนี่ยจะคุยเรื่องหมอก็ไม่รู้จะคุยอะไรครับคุณผู้ชมเนี่ยคลิปร้อนถล่มหมอเนี่ยแม่หมอออกมาไม่ใช่แม่หมอนี่ไม่ใช่แม่หมอที่เป็นหมอดูหรือแม่หมอที่เป็น อะไรดีอะแม่หมอผีเลยนะฮะเป็นแม่หมอจริงๆอ่ะดูข่าวดูหัวข่าวหน่อย แม่หมอสุพัฒน์ที่ ตกเป็นผู้ต้องหา อุ้มฆ่านะครับ ออกมาโผล่แม่แฉยับเลยว่าลูกนิสัยไม่ดีเป็นคนใจร้ายอ้าวเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันฮะ